ครับคราวนี้อาจารย์มีอะไรจะมานำเสนอครับในการ present ครั้งนี้
ก็คราวนี้เราจะแนะนำเกี่ยวกับการใช้อาวุธประจำสำนักของเราครับ
ครับแล้วรูปแบบมันการใช้อาวุธดาบคู่เนี่ยมันมีอะไรแบบไหนบ้างครับอาจารย์
จริงๆแล้ว ใน ดาบของเราเนี่ยเราจะเป็นการ ผสมผสานจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมในการเจอกับ วิชาในหลายๆศาสตร์ทั่วโลก แล้วการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นผมจึงใช้พื้นฐานจากมวยเป็นหลัก
ครับ
แล้วเอามารวมผสมผสานกับของอาวุธไทยและศาสตร์ทั่วโลกมาเป็นเนื้อเดียวกันในประจำสำนักของเราครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับอาจารย์ มีแบบเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้แบบคนที่ได้ดูแล้วเอาไปใช้ไปฝึกสอนไปฝึกซ้อมอะไรเงี้ยครับอาจารย์
ได้
พอที่จะแสดงให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
หลักเทคนิคง่ายที่เขาใช้กันทั่วโลกหรือเป็นมาตรฐานก็จะเป็นลักษณะของการดันดาบหรือสะบัดดาบในการป้องกันตัวในหลัก
ครับ
อย่างที่เราเห็นอยู่แล้วอย่างมวยก็คือป้องปัดปิดเปิดเห็นไหมครับ
ครับ
ป้องปัดปิดเปิด หลักของดาบก็คือการขวาง การขวาง และการตี ในลักษณะเหมือนมวย
อืมขอช้าๆนิดนึงครับอาจารย์เผื่อบางคนเขาดูไม่ทัน
ไหมครับ ดูนะครับ มันจะเป็นหลักของการ
ฮะเพราะอาจารย์เร็วมากครับบางทีมันไม่ค่อยทันครับ
จังหวะนี้คือป้องกันตัวเห็นไหมครับจังหวะนี้คือป้องกันตัวขวางขวาง
ครับ
ขวางจังหวะนี้คือตี ตีเห็นไหมครับตี ตี เห็นไหมครับ
แล้วการวางเท้าวางอะไรเงี้ยครับอาจารย์มันเกี่ยว
การวางเท้าจะอยู่ในลักษณะของ
ด้วยไหมฮะอาจารย์
มวยเป็นหลักคือเราจะไม่ตั้งตรงเราจะตะแคงนิดนึง
ครับ
ครับเฉียง แคงนิดนึงเฉียง ครับ แล้ว
แล้วเวลาตีฮะ
การ เวลาคู่ต่อสู้เขาฟันมาหรือพุ่งเข้ามาเราจะใช้ของการขวาง
ครับ
ขวางหรือผลักออกไป
แล้วถ้าเขาฟันล่างอะครับอาจารย์
ถ้าเขาฟันล่างมาเราก็จะ ลักษณะของ
อ๋อต้องถอยเท้าเถิบออกไปด้วย
เราจะเอาขาออกไปด้วย
ครับ
ขาออกไปด้วย
ไม่งั้นเผื่อเข้าตัวไป
ใช่จังหวะนี้แล้วก็ เข้าไปหานะครับ
อืม
เข้าไปหาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
แล้วมีลูกไม้เล็กๆในการใช้สำหรับ ต่อสู้ไหมครับอาจารย์สู้ต่อสู้จริงอะไรเงี้ยครับ
การต่อสู้จริงเราจะใช้ถ้าพื้นฐานทั่วไปเราก็จะใช้การขวางและการจิกตีเข้าไปเลย
ครับ
ตีเข้าไปหาตาหรือเส้นข้อต่อทั่วไปบางช่วงเราจะใช้หลักของการกลับดาบ
อืม
ดูใหม่นะครับ ดาบมันจะเป็นลักษณะของการอย่างนี้
ครับ
เราจะไขว้นิ้ว เห็นไหมครับไขว้นิ้วเข้าไปหาแล้วการหมุนกลับ
อ่า
แล้วจังหวะนี้เราจะฉก
อ๋อไม่ใช่การฟาดแต่เป็นฉกแทนเนาะอาจารย์เนาะ
การฉกเข้าไปหาเป้าหมาย
อันนี้ไม่ค่อยเห็นใครใช้ฉก
ใช่ครับ อันนี้เป็นดาบประจำสำนักของเราครับ ขวางฉก
อ๋อเรายังไม่ได้ present สำนักตัวเองเลยอาจารย์สำนักเราคือสำนักอะไรครับ
ชื่อสำนักของเราคือเกราะเพชรพาหุยุทธนะครับ
อืม
พาหุยุทธคือการใช้แขนเป็นหลักนะครับ
ครับ
ก็คือการใช้ ส่วนต่างๆโดยเฉพาะการใช้แขน แต่ว่าพอต่อสู้ด้วยมือเปล่าแล้วเราก็จะมารวมกับอวัยวะทั่วตัวทั้งหมัดเท้าเข่าศอก แล้วก็อวัยวะรอบตัวนะครับ
ครับ
แต่การใช้ในส่วนอาวุธเราก็จะใช้ของหลักของการตี
แล้ว
ตี ตี การควง